สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวยูทูบทุกคนทุกท่านนำนะครับ พบกับผมครับ ฟิล์มรถไถซิ่งครับ มื้อนี้บ่ได้พาไปเบิ่งรถไถนะครับ กะว่ามันเฮ็ดนาแล้วนะครับ เลยฤดูการทำงานแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ได้มาเลี้ยงควายนะครับ เลี้ยงควาย เลี้ยงควายยามมื้อแลงนะครับ บรรยากาศดีๆ นะครับ เลี้ยงควายยามมื้อแลง อากาศกำลังเย็นดีนะครับพี่น้อง ไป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  เลื่อนไป เลื่อนเลื่อน แค่นี้ก็ได้สมเก้าเจริญไว้นะครับ ได้ 9 เดือนแล้วนะครับ กระโบกดากติครับ หรือหยังภาษาไทยเอิ้น เขาเอิ้นว่าอีหยังผมก็บ่รู้นะครับ ตัวนี้ก็ลั่นแล้วนะครับ นมกำลังไข่นะครับ นมกำลังไข่ กำลังใกล้สิออกนะครับ ท้องแก่นะครับ ภาษาไทยเอิ้นท้องแก่ ก็ได้พามานอนน้ำนะครับ นอนน้ำแล้วแล้วก็พามาเล็มหญ้าบัดนี้ เล็มหญ้านี่ก็เข้าคอกนะครับพี่น้อง คอกแล้วแล้วก็เฮาก็เอาเฟียงใส่ให้มันกินนะครับ ท้องแก่แล้วผมบ่ให้กินหัวอาหารนะครับ ผมบ่ให้กินนะครับ แต่ว่าผู้อื่นให้กินหรือจั่งใดผมก็บ่รู้นะครับ แต่ว่าผมบ่ให้กินนะครับ ท้องแก่ ออกลูกแล้วนะครับ ออกลูกแล้วผมก็เสริมแหน่นะครับ เสริมแหน่ เพราะถ้าผสมติดแล้วผมก็อัดเลยนะครับ หัวอาหารอัดเลยนะครับ ตัวนี้ ไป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 เลื่อนไป ไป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 ลูกไป ไปไปไป เล็มหญ้าดีคักนะครับตัวนี้ เล็มหญ้าดีคักนะครับ วิถีอีสานบ้านนอกเฮานะครับ ช่วงนี้ยุคโควิดนะครับ ก็ฝากให้พี่น้อง FC ดูแลสุขภาพเจ้าของนำนะครับ ออกจากบ้านก็ใส่แมสนะครับ นะครับ ควายก็เล็มหญ้ากินดีนะครับ แม่นี่ อิ่มแล้วนะครับ <laughs> เล็มหญ้างุกงุกงุกกินดีคักนะครับ แม่นี่ ท้องก็ใหญ่บักคักแล้วนะครับ ตัวนี้ ผู้ลางคนก็ว่า มาท้องใหญ่แท้อีหล่า ลูกแฝดบ่ว่าซั่น บ่ครับ แต่โตออกมาแล้ว อยู่ในคอกครับ ใหญ่กว่านี้ครับ ท้องแฝด ผู้ใดก็ว่าท้องแฝดล่ะครับ ที่ว่ามีโตตะกี้ ก็เป็นลูกเดี่ยวครับ บ่มีลูกแฝดหรอกครับ ควายแม่นี่มันท้องใหญ่ มันอ่างใหญ่นะครับ อ่างใหญ่ แต่ว่าผมว่าเสียอย่างเดียวครับ ควายแม่นี่ ดากมันลีบ ดากตรงนี้มันน้อย มันเป็นดากน้อยๆ ไหมครับ มันบ่แม่นดากแบน เป็นควายธรรมชาติ เพราะว่าธรรมชาติ แล้วเฮามาพัฒนาเอานะครับ ควายสายพัฒนานะครับ บอกง่ายๆ ควายกำลังเริ่มพัฒนานะครับ เขาก็บ่งามหรอกครับ มีแต่หญ้าครับ เขาก็เลย นี่ทางนี้ยังคักครับพี่น้อง มีแต่หญ้า นี่ แต่หญ้าบักกัน อิหยังบ่เขาเอิ้น เต็มเลยนะครับ ฝนก็ตกมาแฮงเติบนะครับ มื้อสองมื้อว่างั้นนะครับ ตกแฮงเติบนะครับ แต่ว่าก็ทางก็แห้งแล้วล่ะ มันอันนั้น มันแห้งแล้ว บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ให้ควายกินหญ้านำหนทางนะครับ กลางทางไปนะครับ นี่ก็เป็นทางไปไฮ่ไปนาครับพี่น้อง ทางไปไฮ่ไปนา นะครับ ก็รอติดตามนะครับ แล้วตอนคลอดลูกนะครับ คันผมบ่ลืมผมสิถ่ายให้เบิ่งอยู่นะครับ ถ้าผมลืมก็คือจั่งว่าล่ะครับพี่น้อง มันก็ลืมเนาะ ผมสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ รอติดตามชมนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ ผลงานพ่อเก้าเจริญนะครับ สิงามปานใดนะครับ พี่น้องก็รอติดตามชมไปนะครับ สำหรับผู้เข้ามาชมใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้ผมนำแหน่เด้อครับเด้อ ผู้เข้ามารับชมใหม่ นี่ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง คลิปนี้ก็พามาเบิ่งควายกินหญ้ายามมื้อแลงนะครับ ท้องใกล้สิแก่แล้วนะครับ นมก็ไข่แน่แล้วนะครับ นะครับพี่น้อง นมไข่แล้วนะครับ ท้องแก่แล้วนะครับ ไปไปไป ไปเลิ่นไป ไปลูก ไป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  ไป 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 ออกคอกเข้าหลัก ไป ไป ไปล่ะ ไป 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 ไปล่ะ ไป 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 เข้าไปนะครับ กินหญ้าดีดีนะครับ เล็มหญ้าดีดี หญ้าจังซี่ กินดีนะครับ เชื่อง เชื่องบักคักนะครับ โอ้โห ไป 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 ไปแล้วครับพี่น้อง ย่างตะสะ ตะสะ ตะสะไปแล้ว ไป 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 ควายอยู่บ้านก็กำลังพัฒนาควายงามนะครับ ก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ อยู่บ้านหลังนั้นนะครับ เดี๋ยวผมสิไปถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่นะครับ อันเป็นลูกเจ้าโก้นะครับ หรือเจ้าหยังนี่นะครับ อยู่บ้านหนองกุไซ อำเภอวาปีนี่นะครับ งามคือกันครับพ่อนั่น ครับ ผมสิพาไปเบิ่งแล้วครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ผมนำเด้อครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ